อันนี้ตามแนวท่อน้ำไป นี่คือท่อน้ำที่จะไปที่ปั๊มนะครับจากแผง ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย ไปโน่นเลย เดี๋ยวหยุดกล้องไว้ก่อนเดี๋ยวใกล้ๆปลายทางเดี๋ยวอีกที ไอ้ตัวนี้มันเป็นเนินเขาเตี้ยๆนะครับที่ลงไป เป็นไหล่เขาเล็กๆ นะครับนี่ครึ่งทางแล้วนะครับ ที่จะเดินไปหาปั๊ม เมื่อกี้ลืมถ่ายตั้งแต่ตอนที่ออกจากแผงมา ตอนนี้เป็นเวลา 11 นาฬิกา ใกล้ๆแล้วเพราะมัน 10:40 กว่า กำลังเพิ่งจะ ต่อสาย แล้วก็จะลองเดินปั๊มกันเพราะว่ารายละเอียดตรงเนี้ย สายไฟที่เขาฝังมันเป็น2สายก็เลยเอามาเพิ่มอีก1สาย เมื่อวานเสียเวลาในการลงม้วนสายไฟ80 กิโล โดยที่ไม่มี เขาเรียกว่าโลคลายสาย เลยต้องหอบแบ่งออกทีละหน่อย เอาการเหมือนกันก็จะเสร็จ 4 โมงเย็น ไม่ทันแดดได้เทสเลย เดี๋ยววันนี้มาทดสอบการทำงานนะครับโดยใช้มอเตอร์ AC 3 แรงม้า 5 ใบพัดนะครับเป็น multi-stage ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ เจ้าของสวนเดินอยู่ทางโน้นนะครับ เราลงมาตอนนี้สายที่ต่ออยู่ก็จะเป็น เส้นนี้จริงๆตอนดึงร้อยท่อดึงมาให้มันตึงมาทางนี้ก็ได้นะครับ เพราะจากแผงผมเอาเซตไว้เป็นตัวหลัก เพราะแผงนี้จะได้ยึดไว้ตาย
มาทางนี้พอเหลือก็ตัดออก
ครับผมค่อยตัดแต่งเอา เนี่ยปั๊ม multi-stage อู้อยู่ของเดิมใช้เป็นปั๊มน้ำมันนะครับวันหนึ่งก็ประมาณ300 12 คิวนิดๆอ่ะ 5.8 วินาทีต่อ 20 ลิตร แต่มันก็ไม่ขี้เหร่หรอกท่อเดินมาตั้งหลายร้อยเมตร
400 เมตร
ครับ ความถี่ตอนนี้แค่45เอ้ย47เดี๋ยวต้องเดินไปที่ตัวตัดปั๊มนะครับเดี๋ยวพาเดินไปแต่ผมจะตัดพักวิดีโอเป็นช่วงๆนะเพราะว่าระยะทางที่เดินนี่200กว่าเกือบ300เมตรอะ แล้วตรงที่เราเห็นตรงนี้คือมันเป็นไหลเนินเขาข้างบนนี้ก็จะเป็นยอดเขา ตรงนี้เป็นแนวเขตของพี่เขาที่เป็นโฉนดก็ถึงประมาณแถวนี้ ที่เราเห็นกันอยู่ อันนี้ก็คือวางเป็นแนวท่อน้ำและสายไฟ แล้วสิ่งที่ ทำเอาเหนื่อยใจก็คือ จะเล่นเดินด้วยท่ออลูมิเนียมเบอร์35สายไม่ใช่ท่อสายอลูมิเนียมเบอร์35แล้วแกลอยท่อ มันมีจุดหนึ่งที่พี่แกต่อด้วยการพันเองแล้ววันนี้ ต่อเฟสไปปุ๊บสายไฟไปไม่ถึงไม่ครบเฟส เล่นมอเตอร์ร้อนเลยแล้วกว่าจะหาปัญหาเจอ นะครับท่อที่พี่เขาเดินมา ถึงตอนต้นทางช่วงกลางแกใส่เป็น2นิ้วนะครับแล้วก็มาขยายมาเป็น2นิ้วครึ่งเพื่อต้องการให้เกิดแรง vacuum หรือแรงตกของน้ำโดยการใช้มวลลดการลด loss นั่นเองคือให้มันไหลโคล่ง โล่งตอนลงให้เร็วและเกิดแรงดูดช่วยปั๊มแกคิดว่างั้น แต่ผลที่เกิดขึ้นคือ ท่อด้านบนของแกน่ะ มันจะบี้ผมก็เลยมาแก้ปัญหาใส่ ไอตัววาล์วให้อากาศตัวนี้หน่อยเพื่อให้มันยุบตัว ปกติแกต้องมาคอยเดินเปิดเมนปิดเมน แล้วค่อยหยุดปั๊ม เนี่ยอาการของที่ยังไม่ได้เปลี่ยนท่อตัวนี้ออกมันบี้ไปแล้ว สันคมเป็นกระดูกงูเลยนะครับ แบนคมเลย ตรงจุดโน้นลงไปอีกมันมีมอเตอร์อีก2ตัวที่กำลังเดินลงไปตรงนั้นเป็นห้วยเล็กๆตรงนี้คือจุดสูงสุดของอันนี้แหละ คราวนี้ก็จะไปนู่นเลยครับไกลๆลิบๆเลยรถไปอีก จะเป็นสระฝายใหญ่ มาตัดจุดตรงนี้ไว้แล้วก็จะทำเสาตอนนี้ผมใส่คัทเอาท์ไว้เผื่อเวลาสลับลงไปหากับมอเตอร์อีกชุดหนึ่งสายไฟตัวนี้ก็ยังเดินไม่ครบเพราะสายที่มีมาเมื่อวานเดิน หมดไปแล้วม้วนหนึ่งน้ำหนัก80กว่ากิโล เล่นกันเอาจนถึงเกือบค่ำครับเพราะว่าไม่มีโลน โรยสายไฟจะต้อง สาวออกทีละส่วนแล้วเดินกัน หนักเอาการ ตอนนี้ผลการทดสอบผ่านพ้นไปได้ด้วยดีผมต่อใช้เป็น มอเตอร์เป็นลักษณะของ เดลต้าไอ้ star อยู่ไม่ใช่เดลต้าตอนนี้ผมลองเป็น star อยู่ แรงน้ำที่ได้อยู่ประมาณนั้นตอนนี้ที่ผมกำลังเดินกลับไปนี่ก็คือจะไปแก้ไขให้มันเป็นแบบเดลต้าใช้220โวลต์3เฟส เพื่อจะลองดูว่ารอบของมอเตอร์จะเปลี่ยนแปลงค่ากระแสอะไรมากมายแค่ไหนประมาณไหนความร้อนจะเกิดขึ้นเยอะไหม เพื่อเปรียบเทียบเพราะชั่วโมงงานที่เราต้องทำงานเนี่ยตัวนี้ต่อเป็นแผง10แผ่นแล้วไฟที่จ่ายมาเนี่ย240โวลต์ถึงปลายทางไม่ตกนะครับสายมันเบอร์ใหญ่ แต่กลัวที่สุดก็คือ มีเส้นหนึ่งที่พี่เขา ต่อสายละพันยังไม่ได้ ขุด เขาขึ้นมาแก้เพราะเดิน ตอนแรกแกเดินมาใช้กับมอเตอร์ single phase 2สาย ค่าไฟแกไม่ไหว ใช้เปลี่ยนมาใช้น้ำมันวันหนึ่งก็ 200-300 บาท ก็เลยเปลี่ยนมาตอนนี้อยากใช้เป็นโซลาร์เซลล์ดีกว่า มองเห็นค่าความคุ้มแล้วก็มาคิดอัตราน้ำมันภายในแค่ปีกว่าๆแกบอกว่าแกก็โอเคแล้วอะถ้าคิดจากค่าน้ำมันต่อวัน นะครับเมื่อเทียบกับต้นทุนการลงระบบโซลาร์เซลล์ใช้มอเตอร์ AC โอ้ยเดินหอบเลยครับ นะครับลักษณะภูมิประเทศตรงพื้นที่นี้ก็จะเป็นที่ลาดไหลเขามีอ่างน้ำอยู่ข้างล่างมันก็ปศุสัตว์เลี้ยงวัว โดยมากที่นี่ก็จะเน้นการปลูกพืชที่เขาปลูกตรงนี้ก็จะเป็นไม้สวนผสมนะครับ ถ้าจะถามถึงว่าไอตัวระยะทางที่เราเดินทั้งหมดเนี่ยมันมีความลาดเอียงเป็นลักษณะไหนคือมันเป็นเนินขึ้นเรื่อยๆครับมันเป็นเขา ตรงจุดที่ผมเดินเนี่ยมันเป็นไหลลาดลงไปเรื่อยๆวัดจาก GPS เทียบกับระดับน้ำทะเลหักลบแล้วจะอยู่ความต่างของระดับอยู่ประมาณ20 เมตรครับ20 เมตรนิดๆแต่ระยะทางที่เดินเส้นทางปั๊มอ่ะ เมนท่อน้ำกับสายไฟ ระยะทางรวมไปเกือบ 300 เมตรครับ ถ้าเราเดินตรงเฉยๆมันก็ แค่250แต่คราวนี้การเดินโค้งตามแนวอะไรพวกนี้มันก็เลยเป็นระยะที่เพิ่มขึ้น ตรงนี้สายของเดิมที่พี่เขาใช้อยู่เป็นสายนี่ก็เลยพอเพิ่มเป็นสาย VS 2x4 แล้วแกต่อลอดด้วยสายเบอร์35อลูมิเนียมมาให้เช่าแล้วก็ทองแดงก็ประมาณสักเบอร์10แต่มันหนัก เดิมทีเรื่องสายไฟเรื่องอะไรนี้เขาจะจัดการเองครับเรามาแค่มาช่วยต่อเรื่องระบบ แล้วก็จัดการให้ เนี่ยครับมอเตอร์ที่ใช้ สายตัวนี้ที่แกะก็คือแกะหาเมื่อกี้เนี่ยไฟมาไม่ครบเฟสเล่นเอาเหนื่อยกันเลยทำตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงเที่ยงกว่าจะรู้เรื่อง สรุปแล้วสายไฟใส่คนละเส้น อันนี้เป็นแพลอยอยู่ตรงโน้นส่วนปั๊มเครื่องยนต์ตัวนี้ที่บอกวันหนึ่งประมาณ 200-300 บาทที่พี่ก็ใช้ ต้องบอกก่อนนะครับรูปแบบการวางท่อน้ำแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยเจอเจ้าของสวนเขาจัดการไว้แล้ว แต่ตรงไหนที่มันพอแก้ไขช่วยได้ในข้อบกพร่องเราก็แก้ให้ นะครับเพราะบางอย่างมันคือการเพิ่มทุนในข้อตกลงการทำงานบางทีการไปเพิ่มมากเกินไปลูกค้าก็รับไม่ได้ก็มีในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับก็ทำได้เท่าที่ทำแล้วก็แนะนำในส่วนที่ ควรจะแก้ไขในวันข้างหน้ามีทุนก็ให้เขาขยับเหมือนอย่างการทำ เรื่องท่อเรื่องอากาศนะครับของเดิมแกต่อได้ท่อแข็งลงไปหากันอย่างเงี้ยเวลาปั๊มมันโยกมันอะไรมันก็มีเสี่ยงหลุดหลวมหักก็แนะให้แกหาท่ออ่อนมาใส่ให้ ก็ได้มาประมาณนั้นนะครับก็เลยทำให้ปิดประตูยากหน่อย ก็ปรับแต่งเอา เป็นแนวคิดแบบบ้านๆนะครับ ความคิดแบบชาวบ้านแต่ถือว่าแกก็โอเคนะ หมายถึงว่าเจ้าของที่เขา ใส่ใจในรายละเอียดของงานเยอะอยู่เหมือนกัน แต่น้ำตอนนี้ครับระดับหัวเข่าเองครับเนี่ยที่เห็นกันอยู่ไม่รู้ว่าชาวบ้านในถิ่นแถวนี้จะ พยุงรอดแล้งกันได้หรือเปล่านะครับ ทางโน้นก็สูบน้ำมันครับทางโน้น สวัสดีครับวันนี้มีโอกาสดีนะครับได้เจอปัญหาของเกษตรกรที่ท่านได้เดินท่อน้ำเองไว้นะครับ ปัญหาของเขาก็คือการจัดการเรื่องของอากาศและแรงแวคคัมที่จะเกิดขึ้นในระบบท่อน้ำนะครับ อย่างตอนนี้ที่เห็นก็คือเขาสูบน้ำจากนู่นตรงไหล่เขาทางด้านนู้นนะครับฟากที่เราเห็นนั่นนะระยะทางประมาณ300 เมตรนะครับ ส่งผ่านท่อ2 นิ้วมา แล้วก็ปลายทางเข้ามาขยายแยกออกไปขยายลดลงเป็นขยายเพิ่มขึ้นเป็นท่อ2 นิ้วครึ่งนะครับเพื่อให้เกิดโดยความเข้าใจก็คิดว่าอยากให้เกิดแรงแวคคัมเพื่อเกิดแรงดูดช่วย ในการทำให้น้ำจากปั๊มนะมาได้แรงดีขึ้น และจุดที่เขาใส่ก็มาใส่แอร์แวร์ซึ่งเป็น pressure tank นะครับตัวเก็บแรงดันน้ำที่อยู่บนยอดจุดสูงที่สุด ซึ่งทำอย่างนี้ไม่เป็นหลักการที่ไม่ถูกต้องนะครับ จะมีปัญหาในเรื่องของแรงดูดหรือ vacuum อัน ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือมันเกิดท่อบี้ครับเห็นไหมครับ ท่อเส้นนี้จะต้องเสียรูปไปเลย ในระยะเวลาอันใกล้นี้รับรองว่าแตกเสียหายแน่ถ้ายังตากแดดหรือต่อให้ดินถมมันก็จะไม่คืนตัว นะครับนี่คือปัญหาแล้วถ้ายิ่งถ้าเป็นท่อบางนะครับยังไงก็อายุการใช้งานไม่นานแน่นอนนะครับ ผลที่เกิดจากการแวคคัมของอากาศจากการที่ไหลตกนะครับแล้วก็เรามาใส่ตรงจุดทางด้านนี้ที่เป็น pressure tank หรือว่า soft tank ที่ทำหน้าที่เป็นตัวรับอาการของก้อนน้ำหรือบ้านเราเรียกกันประยุกต์มาจากท่อ PVC เรียกว่า airware เนี่ยครับ ก็ผลก็จะเกิดขึ้นก็คือมันจะเกิดแรงต้านเพราะแรงกดที่เกิดขึ้นจากอากาศที่สะสมในจุดสูงมันจะกดน้ำที่จะไปจากเส้นไปทางนี้ก็จะมีน้อยลงนะครับ สังเกตได้เลยว่าครั้งนี้ท่อจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องบี้เพราะว่าน้ำที่มาทางนี้แทบไม่มี หรือเสียงเบามากนะครับทางนี้เข้ามาก็มีแยกอีกนะครับ มีแยกเมนไปทางโน้นแล้วก็แยกขึ้นไปบนเขา นะครับส่วนทางลงไปใส่เป็น pressure tank หรือว่า air ที่ใช้ท่อ PVC ประยุกต์ที่บ้านเราเรียกกันว่า air เนี่ย ตรงจุดนี้มันเป็นขาลงจริงๆควรจะเป็น air release นะครับหรือว่าเป็นวาล์วที่ยอมให้อากาศเข้าเพราะอาการที่มันเกิดขึ้นก็เหมือนกับมือปิดหลอดกาแฟนะครับน้ำจะไม่ยอมไหลออกจากท่อ ตัวนี้เดี๋ยวต้องหาวิธีแก้ปัญหาให้นะครับ ผมเตรียมอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ก็เนี่ยบอกว่าปัญหาที่เขาจะเจอคืออะไรบ้าง ในระยะยาวเพราะนี้เป็น น่าจะเป็นระบบน้ำของมือใหม่ที่ศึกษามาดูจาก YouTube บ้างด้วยความเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับ เดินท่อมาที่2 นิ้วแล้วก็มาขยายขึ้นมาเป็น2 นิ้วครึ่งตอนลง ข้อดีจริงอยู่ว่ามันมีแวคคัมในการช่วยแรงดูดแต่ข้อเสียคือเนี่ยครับท่อมันจะมีปัญหาเรื่องแตกและเสียรูป นี่คือพื้นที่สูบน้ำนะครับ ตอนนี้เขาใช้ปั๊มอยู่คือปั๊มเป็นปั๊มน้ำมันนะครับ ที่ลอยอยู่บนแพสูบน้ำอยู่ตอนนี้ ปกติค่าน้ำมันในการสูบของแต่ละวันที่สูบน้ำเพื่อจะส่งขึ้นไปตามเนินเขาตรงที่เรากำลังเดิน สายไฟกันอยู่เนี่ยนะครับในสายไฟที่ลากมาตอนนี้เพิ่งจะมาแค่เส้นเดียวต้องดึงทั้งหมดทั้ง3เส้น ปกติต่อวันหนึ่งค่าน้ำมันก็ตกอยู่ประมาณวันละ300 ถึง 500 บาทนะครับ น้ำมันที่ใช้ในการสูบน้ำ300 ถึง 500 บาทเลยนะครับต่อวันเพราะข้างในนี้ปลูกทุเรียน เดี๋ยวผมพาไปดูระยะทางว่า ต้องส่งไปไกลประมาณไหนตอนนี้เรามาลงก็คือเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ แปลงไฟจากแสงแดดนะครับขับปั๊มมอเตอร์ AC 3 เฟส นะครับ3แรงม้าตัวนี้จะส่งขึ้นมาใช้แทนไอตัวปั๊มเครื่องยนต์ที่ใช้อยู่ณปัจจุบันในแพ อันนี้ผมพาเดินดูระยะทาง ตัวในการทำ pressure tank หรือว่าเก็บแรงดันของ อากาศนะครับตัวนี้ใช้ในการส่งขึ้นเขาในจุดนี้ถูกต้อง ในเรื่องของระบบท่อเนี่ยคือเจ้าของเดิมเจ้าของเขาเป็นคนวางไว้แล้วนะครับอันนี้เรามาแก้ไขเพิ่มเติมในเรื่องของส่วนของสายไฟและระบบ ไอตัว ควบคุม แปลงไฟจากโซลาร์เซลล์เพื่อมาขับ ไกลเอาการเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ติดกับเขตป่าอุทยาน นะครับ แต่แนวตรงนี้เป็นแนวโฉนด ของเขาถึงประมาณแถวไร่เขา ตรงที่นั่งนั้นคือจุดโลสายไฟที่เราทำกัน กระจายกันอยู่แต่ตัวต้นทางของแผงโซลาร์เซลล์ยังมีต่อจากฟากนี้ไปทางโน้นอีก ใครทำกุญแจอะไรหล่นเก็บก่อน นะครับแนวท่อน้ำท่อสีฟ้าเล็กที่เห็นนั่นก็คือสายไฟนะครับ สายไฟที่เจ้าของสวนเขาเดินเป็นไฟ AC ไปเผื่อไว้เพราะเขาเข้าใจว่าจะใช้ปั๊มเป็น AC 2สาย แต่เราใช้จริงเป็น3เฟสนะครับ โอเคสายเส้นที่เดินไปตรงนั้นผ่านแล้วล่ะถึงความยาวใช้ได้แล้ว ตัดออกจากม้วนได้เลยไม่ต้องเผื่อ เพราะต้องดึงย้อนกลับมาอีกสัก 2-3 เมตร มันต้องเอาเข้ากล่อง ตรงแพ เดี๋ยวเดินเพิ่มลงไปนู้นเลย3 เมตรเลยเดี๋ยวจะได้ต่อรองเลย ดึงไปหาไอ้ตัวแผงให้ได้อีก2เส้น ตัวนี้ได้แล้วตัดตรงนี้เลย มันต้องดึงกลับมาอีกสัก2 เมตรตัดตรงช่วงนี้แหละตรงข้างหน้าพี่อ่ะ มันเลยไป ครีมผมมาวางไว้ตรงม้วนสายไฟ ครับเอาตรงนั้นแหละเดี๋ยวต้องดึงกลับมาอยู่ เนี่ยท่อบี้เลยครับเห็นไหมครับ อันนี้เขาทำเดินขึ้นมาเป็นท่อ 2 นิ้ว แล้วก็มาขยายขึ้นมาเป็น 2 นิ้วครึ่งเพื่อให้เกิดแรงแวคคัมแต่ข้อเสียของการทำลักษณะนี้ มันจะมีปัญหากับอายุของท่อ ส่วนจุดนี้ที่มาใส่แอร์แวร์ตรงปลายทางนี่ก็คือ มันจะเป็นการต้านแรงของน้ำแทนที่จะมาทางนี้ นะครับ ท่อทางนี้จะไม่บี้ แอร์แวร์ไม่ใช่ว่าใส่นะถูกทุกที่แล้วทำให้น้ำแรงเสมอไปนะครับใส่ไม่ถูกจุดกลายเป็นปัญหาเหมือนกันในระบบ นะครับแผงโซลาร์เซลล์อยู่ตรงนู้น โอ้ยเหนื่อยเดินงั้นเอาแค่นี้ก่อนดีกว่า สวัสดีครับวันนี้เป็นสายของวันที่25วันพุธที่25เดือนมีนาคม2563นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสหลบเข้ามาอยู่ทำงานในป่าในเขา เพื่อส่วนหนึ่งก็เรียกว่าหลบเลี่ยงโรคโควิด -19 นะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือทำงานเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง <laughs> อันนี้เป็นผลงานวันนี้มานำเสนอเรื่องของผลงานการติดตั้งและการเลือกใช้อุปกรณ์ของแผงโซลาร์เซลล์นะครับระบบใช้ไฟจากฟ้าสูบน้ำด้วยแดดนะครับ อันนี้ของเป็นของทีมงานของปราณบุรีโซลาร์เซลล์นะครับเป็นทีมงานปราณบุรีโซลาร์เซลล์ วันนี้มีข้อเด่นรายละเอียดในคลิปเล็กๆนะครับนำเสนอเล็กๆแต่สร้างปัญหาใหญ่สำหรับใครที่ไม่เข้าใจและก็ระบบงานจบยาก ตอนนี้ที่ผมกำลังให้ชมอยู่นี้ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ชนิดโพลีนะครับเป็นเกรด A เป็นสายเป็น tier 1นะครับสายยาวต่อข้ามแผงได้ ผมยังไม่ได้ทันได้เก็บงานรายละเอียดสายแต่พอดีเห็นปัญหาของในเรื่องของอุณหภูมิ ที่มีผลต่อระดับของแรงดันไฟฟ้าของแผงแต่ก่อนนะเคยใช้ของ ยี่ห้ออะไรนะซันฟรี หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้น่าจะซันฟรีอะครับ มันจะมีเขาเรียกว่าค่าสัมประสิทธิ์ต่ออุณหภูมิค่อนข้างจะสูงพอเวลาแดดจัดหรืออุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยโวลต์ VOC หายไปเยอะเลย อย่างตัวนี้เป็นแผงที่เกรดโอเค VOC ก็หายไปน้อยหน่อย นี่คือข้อเด่นของระบบที่ใช้แผงโพลี ถ้านับกันในจำนวนแผงเมื่อกี้นี่คือ10แผ่นนะครับผมต่ออนุกรมกันทั้งหมดในช่วงของแดด เห็นไหมครับ โอ้โหเอาใหม่โฟกัส เนี่ยครับแดดอ่อนๆอย่างเงี้ยครับมันมีเมฆบังนะครับ ดูแสงเงาจางๆนะครับแดดอ่อนๆมีเมฆบัง VOC จะอยู่ประมาณ 420 422 นะครับพอแดดหุบลงมาหน่อยก็จะลงมาอยู่ประมาณนี้ ซึ่งทั้งที่ปกติแล้วนะครับ แผงพวกนี้ ดูค่าแรงดัน VOC ของมัน ดูนะครับ เห็นปะเนี่ย โอเคโชว์ซูมใหม่ VOC Pmax จะอยู่ที่ 46.1 โวลต์นะครับ 46.1 โวลต์โดยประมาณ เนี่ยพอแดดเพิ่มขึ้นมามันก็ขึ้นมา 433 แล้วก็ลดลงเรื่อยๆ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ เห็นไหมครับ พออุณหภูมิเพิ่มขึ้น มันจะลดลง นี่คือข้อเด่นของแผงโพลีที่เราต่อจำนวนแผงเผื่อเป็น 10 แผง นะครับ ในกรณีของช่วงที่แดดจัดหน้าแล้งพออุณหภูมิสูง แรงดันลดเนี่ยแดดหุบเห็นไหมครับ ขึ้นมา 420 424 25 26 แดดมานะครับ แต่พอมาปุ๊บสักพักหนึ่งแดดจัดมากๆ มันจะลดลง 430 ตอนนี้แดดข้างนอกแจ่มมากเลย นี่แดดแจ่มแล้วนะ แต่พอแจ่มได้สักพักหนึ่งจาก 432 ก็จะเหลือมา 430 400 ประมาณนี้ ซึ่งยังไงก็ไม่ต่ำกว่า 420 แต่ก็ไม่เกิน 450 สำหรับอินเวอร์เตอร์ในระบบปั๊มน้ำ AC ที่เราใช้เป็น 220 โวลต์ 3 เฟส หรือ 220 โวลต์ single phase นะครับ 10 แผงสำหรับโพลีผ่านเลย อันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งในการเลือกใช้อุปกรณ์ในการทำงานเกี่ยวกับระบบใช้ไฟฟ้าจากแสงแดดสูบน้ำนะครับ 429 นี่แดดยังแจ่มนะ แดดสว่างจ้าเลย ดูเมฆดูท้องฟ้าได้เลย ทั้งที่แรงดันของมันควรจะเป็น มากกว่านี้ก็คือ 460 เดี๋ยวผมลองโฟกัสก่อน แต่โฟกัสไปสิจ้า โอ้ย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  เนี่ย อยู่ที่ 427 แผง 10 แผงนะครับ ต่ออนุกรมกันทั้งหมด อันนี้แผงถือว่าเกรดสูงเลยนะ cell size ดูได้เลยว่าเป็นรุ่นแบบ half cell แล้วก็แยก junction ด้วยเป็นรุ่นใหม่ แผงมี serial number ถูกต้อง เป็น half cell นะครับ connector จะแยกกัน ระหว่าง จุดบวกจุดลบจะไม่ได้อยู่รวมกันเหมือนกับแผงรุ่นทั่วไปนะครับ นี่คือข้อเด่นของแผงโพลีเราสามารถต่อเผื่อในกรณีเช่นหน้าหนาวเราจำเป็นต้องใช้น้ำทำไมเราต้องเผื่อบางคนบอกว่ามันเปลืองเงินไปเปล่าๆแต่ในความเป็นจริงในภาคเกษตรก็คือแดดน้อยเมฆเยอะ แต่ความแห้งแล้งมันมีเราก็ยังไงก็ต้องใช้น้ำต้องพึ่งน้ำการใช้แรงดันก็คือตัวส่วนหนึ่งในการสร้างกำลังงานนะครับให้กำลังงานไฟฟ้ามีมากเพียงพอ ในการทำงานให้กับจ่ายให้กับมอเตอร์ปั๊ม